ขออนุญาตแนะนำตัวเป็นทางการอีกครั้งนะคะ จริงๆเรียกว่าอุก็ได้ค่ะ น้องอุเป็นอาจารย์อยู่ธรรมศาสตร์ อยู่ที่คณะแพทย์เป็นนานาชาติจุฬาภรณ์เนาะโดยปกติแล้วนะคะ จะสอนเป็นหลักทำวิจัย แล้วก็ทำงานร่วมกับ Wellness Asia มานานแล้วนะคะ เป็นคนที่คิดค้นสูตร พยายามที่จะหาสารสกัดมา synergy แล้วก็ทำให้เราอะต้องทานอาหารเสริมวันหนึ่งเนี่ยน้อยลงน้อยเม็ดลงเรื่อยๆ อันนี้ก็เลยเป็นที่มาของตัว KRILL Plus INCA Oil นั่นเอง แล้วเราจะไม่ขึ้นต้นด้วยการคุยกับใครว่าให้ทานอาหารเสริมของเราก่อน เราต้องบอกเขาว่าให้ทานอาหารโดยปกติทุกวันเนี่ยให้ครบก่อน ถัดจากนั้นถ้าเรารู้สึกว่ามันยังไม่เพียงพอหรือว่าร่างกายเราเสื่อมมากเนี่ยเราก็หันมาพึ่งนะคะ อาหารเสริมเสริมอาหารที่มีคุณภาพ แล้วยาเนี่ยคือ option สุดท้ายเลยที่เราจะให้เพื่อนๆ แม่ๆญาติๆเราทาน ปกติแล้วค่ะก่อนที่จะทานอาหารเสริม โดยทั่วไปแล้วต่างประเทศเขามักจะให้เราตรวจร่างกายก่อน โดยที่ดูว่าร่างกายเราเราทราบกันอยู่แล้วเนาะเวลาเราทานมันมีอะไรบ้าง มีวิตามินซีวิตามิน บี มีสารพัดวิตามิน หรือแม้กระทั่งแร่ธาตุไม่ว่าจะเป็นแมกนีเซียมหรืออะไร แล้วเราต้องตรวจที่ไหน มันถึงจะรู้ว่าอาหารเสริมที่เราต้องทานเนี่ยจำเป็นจริงหรือเปล่า โดยเฉพาะถ้าเป็นตัว KRILL Plus INCA Oil เนี่ย เอ้าต้องตรวจร่างกายด้วยเหรอก่อนทาน อุดบอกเลยนะคะว่าไม่ต้องตรวจ แต่ว่าโดยปกติถ้าเป็นต่างประเทศอเมริกา ยุโรปเขามักจะให้ตรวจเพื่อให้เราไม่ต้องทานอาหารเสริมมากเกินไป แต่ทีนี้เนื่องจากความยุ่งยากในการตรวจจริง ๆ มันมีวิธีนะ แต่มันยากลำบากแล้วแพงมากเลยนะคะ เราก็จะตรวจกันแค่ แอล ดี แอล เอช ดี แอล คอเลสเตอรอล ไตรกลีเซอไรด์ใช่ไหมคะ ทีนี้แล้วเราจะบอกเพื่อนๆญาติๆเรายังไงว่าเราสมควรทาน KRILL Plus INCA Oil แล้ว ให้เช็คสัญญาณ ห้า สัญญาณนี้ค่ะ สัญญาณแรกที่สำคัญที่สุดเลย คืออวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในร่างกาย จริงๆ ผิวหนังคือหนึ่งในอวัยวะนะคะ แล้วใหญ่ที่สุดด้วย เราทดสอบยังไง ถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าผิวหนังเราแห้ง แตกคันเป็นหนึ่งสัญญาณที่บอกว่าเราขาดโอเมก้าขาดสารต้านอนุมูลอิสระ เรามาเช็คสัญญาณถัดไปค่ะ อวัยวะถัดไปคือสมองทำยังไงที่จะรู้ว่าสมองเรามันไม่ดีอ่ะ คนที่รู้สึกว่าตื่นขึ้นมาเราไม่อยากลุกไปทำกิจกรรมอะไรเลยอยากนอนอยู่แต่กับเตียงนี่แหละ ไม่อยากทำอะไรละเนี่ยคือสัญญาณของการซึมเศร้านะคะ มันเกิดจากสารสื่อประสาทและสมองเยื่อหุ้มสมองทำงานผิดปกติ แต่เราจะบอกว่าคนที่ซึมเศร้าทานโอเมก้าสามไม่ใช่การรักษา ทีนี้ถ้าคนมีสัญญาณมีความเครียดความเศร้าเกิดขึ้นมา อาจจะเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่จะบอกว่าร่างกายขาด อาการตาแห้งก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่จะบอกว่าเราอาจจะขาดโอเมก้าสารต้านอนุมูลอิสระ อาการที่สี่คือหัวใจ เอ้าหัวใจมันยังไงดี มันอาจจะมีการเหนื่อยล้าเต้นผิดจังหวะ แล้วเราจะสังเกตเขายังไงดี ก็คือการที่เรารู้สึกว่าเราลุกนั่งแล้วมันวูบวาบมันวิววิวผิดปกติอาจจะเป็นสัญญาณหนึ่งที่จะบอกว่าร่างกายเราต้องการ สุดท้ายค่ะ ส่วนที่ห้านะคะก็คือ ข้อเข่าข้อแขนแม้กระทั่งข้อมือต่างๆนั่นเองก็เป็นสัญญาณพอมันก๊อบแก๊บทุกคนอาจจะคิดว่าเราทานคอลลาเจนก็ได้จริงๆไม่ใช่นะคะความฝืดความหล่อลื่นเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เพราะเราขาดน้ำมันโอเมก้าสามหกเก้าที่คอยไปดูแลอาการอักเสบในข้อต่างๆพอเราเช็คละว่าเพื่อนเราญาติเราหรือคนที่สำคัญของเรามีอาการห้าอย่างนี้จับตัวนี้ค่ะยัดใส่มือเลยค่ะทานซะไม่ต้องไปตรวจร่างกายแล้วเพราะว่าสัญญาณมาแล้วบอกว่าร่างกายเราขาดจริงก็เลยเป็นที่มาเวลาเราทำการวิจัยออกมาแล้วทำหนึ่งอย่างหนึ่งเม็ดเพื่อให้เราทานเนี่ยต้องมาดูแลองค์ประกอบโดยรวมทั้งหมดเหล่านี้นั่นเองเราจะแบ่งกลุ่มสารของเราเป็นสองกลุ่มหลักๆด้วยกันนะคะกลุ่มแรกเป็นห้าน้ำมันที่เราสกัดและทามาเพื่อให้มีโอเมก้าสาม หก เจ็ด เก้าที่สมดุลอุ๊ยเจ็ดมีเจ็ดแล้วปกติสาม หก เก้าเองทำไมมีเจ็ดด้วยล่ะห้าน้ำมันกับสี่โอเมก้าที่สมดุลได้ถูกออกแบบมาแล้วโดยน้ำมันพระเอกของเราก็ยังเป็นน้องดาวอินคาอยู่แล้วก็น้ำมันงาม่อนน้ำมันปลาน้ำมันคริลและน้ำมันซีบัคทอนเป็นกลุ่มที่ให้โอเมก้าครบจบในกลุ่มนี้ส่วนสารสกัดกลุ่มถัดไปเป็นกลุ่มที่ย้อนวัยทำให้เราหนุ่มสาวขึ้นและต้านอนุมูลอิสระด้วยปกติแล้วทุกวันที่เราทานเนี่ยที่ดีกว่าวิตามินซีก็จะเป็นแอสตาแซนทินเหนือกว่าแอสตาแซนทินก็ของกลุ่มนี้แหละค่ะเป็นองค์ประกอบที่มีวิตามินซีมากกว่าส้มมีแอสตาแซนทินที่ทำงานได้ครบสมบูรณ์มากกว่าแอสตาแซนทินทั่วไปนะคะก็คือสารสกัดจากคามูคามูสารสกัดจากขมิ้นสารสกัดจากสาหร่ายฮิมาโตคอคคัสพูวีเอลิสก็คือสารสกัดจากสาหร่ายสีแดงนั่นเองถ้าเป็นกลุ่มที่ blend เอาน้ำมันห้าชนิดรวมกันเนี้ยที่เล่าให้ฟังห้าอาการเมื่อสักครู่จำได้เนาะก็ได้ทั้งห้าอย่างนั่นแหละค่ะสาม หก เก้า เจ็ดนะคะโดยเฉพาะสาม หก เก้ายกตัวอย่างปกติแล้วนะคะเราจะคุยกันว่าโอเมก้าสามสำคัญสุดต้องทานถูกไหมคะแต่อันที่จริงแล้วอ่ะหกก็จำเป็นในการทำงานของร่างกายอยู่ดีแล้วก็เก้าก็เป็นตัวที่มีส่วนเกี่ยวกับคอเลสเตอรอลปรับสมดุลแล้วก็โอเมก้าเจ็ดเนี่ยไม่เคยมีใครได้เอามาพูดมากเป็นตัวที่จะช่วยบำรุงเยื่อบุเซลล์ผิวหนังนั่นเองกลับมาทางด้านนี้ค่ะ Phytonutrients and Antioxidants ศัพท์นี้หมายความว่าสุดยอดสารต้านอนุมูลอิสระที่ได้จากพืชเพราะฉะนั้นเนี่ยมีอะไรบ้างที่ดีที่สุดที่จะช่วยในการต้านอนุมูลอิสระและต้านอักเสบนั่นก็คือสามสารสกัดนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นคามูคามูเป็นตัวที่วิตามินซีสูงมากๆมากกว่าส้มหลายร้อยเท่าแล้วก็เคอร์คูมินสารสกัดขมิ้นอูจะบอกพี่ๆก่อนเลยว่าจริงๆแล้วแม่อูอะค่ะเป็นคนที่แพ้ขมิ้นไพลเอยอะไรเอยทาไม่ได้แต่ถ้าเป็นสารสกัดขมิ้นที่ได้จาก Wellness Asia มันไม่หลงเหลือพวกสารสีเหลืองเลยเขาสกัดเป็น turmeric สารสกัดบริสุทธิ์ช่วยต้านอักเสบแล้วมันไม่มีตัวที่มันไปกระตุ้นภูมิของคุณแม่ให้แพ้ปกติเขาทานเนี่ยเขาจะเป็นตุ่มที่ปากหรือท้องเสียแต่ถ้าเป็นสารสกัดจาก Wellness Asia ค่ะคุณแม่อูทานได้ แม่ก็เลยได้ทานพวกสารสกัดพวกนี้ซึ่งสุขภาพก็ดีขึ้นเยอะ นั่นก็คือความดีงามของสารสกัดขมิ้นของที่นี่ และถัดไปค่ะเป็นสาหร่ายสีแดงก็เป็นแหล่งที่มีแอสตาแซนทีนสูงกว่าวิตามิน ห้าร้อย เท่า นี่ก็คือแหล่งที่ทำให้มันรวมกันแล้วก็ชะลอความเสื่อมลดอักเสบแบบองค์รวมนั่นเองค่ะสิ่งที่เราต้องเข้าใจคือสองกลุ่มนี้มันทำงานร่วมกันอย่างไร น้ำมัน ห้า ชนิด แล้วก็ phytonutrient antioxidant ที่อูเล่าให้ฟังที่สกัดมา สาม ชนิดเนี่ยเขาจะทำงานร่วมกัน เคยเห็นคำนี้ไหมคะคำว่า synergy มันเหมือนคำว่า energy ที่เป็นว่าพลังงานหรือเปล่า จริงๆแล้วอะค่ะ synergy มันคือการสนับสนุนการทำงานร่วมกัน มันไม่ใช่หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง มันคือหนึ่งบวกหนึ่งแล้วเท่ากับเป็นสิบเท่าร้อยเท่าได้เลยแล้วแต่สาร อันนี้ก็เช่นกันค่ะ น้ำมันและการซ่อมแซมเซลล์จากโอเมก้าสามหกเก้าเจ็ดจะทำงานได้ดีมากขึ้น ถ้าหากมีสารต้านอนุมูลอิสระในส่วนของสามส่วนนี้มาทำงานร่วมกัน เขาเลยเรียกว่า synergy อะค่ะ ก็จะทำให้สารทั้งคู่ทำงานร่วมกันและได้การต้านอนุมูลอิสระต้านการอักเสบที่สูงขึ้น และช่วยชะลอวัยได้ดีขึ้นนั่นเองถ้าเรา search ในอินเทอร์เน็ต สารสกัดขมิ้นโดยปกติแล้วเราดูดซึมไม่ค่อยได้นี่ ทานเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะทำงานได้แค่เปอร์เซ็นต์เดียว ถ้าอยากให้เขาทำดีหน่อยก็ผัดขมิ้นรวมกับพริกไทยแล้วกันพริกไทยจะช่วยกันกับขมิ้นทำงานแล้วดูดซึมได้ดี เอ้าแต่ในนี้ไม่มีพริกไทยนี่ นี่คือความดีงามจากการที่เราเอาน้ำมันมาทำงานร่วมกับสารสกัดขมิ้นและอื่นๆ มันเลยทำให้สารสกัดขมิ้นออกฤทธิ์ได้สูงขึ้นนั่นเอง ก็เลยเป็นที่มาของผลของการ Synergy Effect ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันจากถั่วดาวอินคาหรือจากงาม่อน จะเป็นแหล่งชั้นดีของโอเมก้าสามที่เรียกว่า เอ แอล เอ ส่วนประกอบสำคัญของโอเมก้าสามช่วยบำรุงสมองและหัวใจ ทีนี้ในโอเมก้าสามก็มีแยกค่ายของเขาอีก ที่แยกค่ายก็แบ่งออกเป็นสามอย่าง หนึ่ง ก็คือ เอ แอล เอ สอง ก็คือ ดี เอช เอ กับ อี พี เอ ทีนี้เนี่ย เอ แอล เอ ได้จากผลิตภัณฑ์ที่มาจากพืชถั่วต่างๆ ถั่วงาม้อน ถั่วดาวอินคาจะไม่มี ดี เอช เอ ดี เอช เอ จะดีกับสมองเป็นพิเศษ ดังนั้นถ้าเราไม่ synergy เอาน้ำมันปลามารวม มันจะทำให้เราขาด ดี เอช เอ แต่ร่างกายไม่ได้ขาดนะคะ เพราะสุดท้ายแล้ว เอ แอล เอ ร่างกายจะสามารถเอาไปเปลี่ยนเป็น ดี เอช เอ ได้เอง แต่ก่อนที่เราอาจจะทานดาวอินคาอย่างเดียว มันทำให้ฉันขาด ดี เอช เอ ใช่ไหมไม่ใช่นะคะ แต่มันจะดีกว่าไหม ถ้าเราเอา ดี เอช เอ มาผสมไปเลยในหนึ่งเม็ด เอ แอล เอ มันเป็นไขมันที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย โดยเฉพาะระบบหลอดเลือดและหัวใจ ก็จะช่วยในเรื่องของการลดคอเลสเตอรอลนั่นแหละ ถัดไป เราก็ใส่เพิ่มเติมในเรื่องของงานวิจัย ตัวน้ำมันดาวอินคาจะช่วยลดคอเลสเตอรอลแล้วนอกนั้นเขายังช่วยบำรุงเกี่ยวกับกระดูกและผิวพรรณด้วย ถัดไปค่ะ น้ำมันงาม้อน นอกจากการที่เขามี เอ แอล เอ เหมือนน้ำมันดาวอินคาแล้ว เขายังมีส่วนในเรื่องของระบบหัวใจด้วย และมีส่วนช่วยในเรื่องของระบบดูดซึมกระเพาะอาหาร แล้วก็ไปช่วยเสริมในเรื่องของควบคุมระดับคอเลสเตอรอลนะคะ แล้วก็ระบบหัวใจต่างๆ น้ำมันปลาเป็นสิ่งที่ถกเถียงกันมาก ถ้าเราเลือกจากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือเอาง่ายๆเลยอะถ้าเราเอาแค่ทะเลลึกแถวๆนี้อาจจะมีสิทธิ์ที่เราจะได้น้ำมันปลาที่มีโลหะหนัก เราก็เลยเลือกจากแหล่งที่ไม่มีโลหะหนัก ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงได้น้ำมันปลาจากประเทศนอร์เวย์ เป็นแหล่งที่มีคุณภาพ ได้ ดี เอช เอ สูง ดี เอช เอ เนี่ยจะเป็นตัวที่คอยเสริมสมองโดยตรงเลย มันเหมาะกับเด็ก หรือแม้กระทั่งตัวเราเองที่รู้สึกว่าใช้สมองในวันหนึ่งมันเยอะมากๆ เราก็ควรจะต้องรับ ดี เอช เอ เข้าไปด้วย แต่ต้องเป็น ดี เอช เอ ที่มีคุณภาพสูงโลหะหนักต่ำ นอกจาก ดี เอช เอ แล้วนะคะ อี พี เอ ก็ช่วยในการลดอักเสบ ถ้าเราอยากย้อนวัยต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ช่วยเคลียร์หลอดเลือดเรา น้ำมันปลาและ krill oil เป็นน้ำมันที่มีสมดุลโอเมก้าสามนะคะ ที่มีทั้ง อี พี เอ และ ดี เอช เอ อย่างเพียงพอกับร่างกายของเรา น้ำมันคริลก็เช่นกัน จะต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าโลหะหนักเขาเก่งมากในการละลายในไขมัน ดังนั้นถ้าหากเราเลือกแหล่งของน้ำมันคริล krill oil ไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้ ต้องปลอดภัย น่าเชื่อถือเราก็ได้มาจากนิวซีแลนด์ นอกจากจะประกอบไปด้วยโอเมก้าสาม มี ดี เอช เอ ที่บำรุงสมอง มี อี พี เอ ที่ลดการอักเสบในร่างกายแล้ว อันนี้เป็นส่วนสำคัญเลย แอสตาแซนทินไม่ใช่ว่าจะหาจากที่ไหนเราได้เยอะๆ มักจะได้ในสาหร่ายทะเลสีแดง กุ้งทะเลสีแดง แอสตาแซนทินนะคะ โดยปกติ เอ ดี อี เค ละลายในไขมัน ส่วนอย่างอื่นละลายในน้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเรามีสารต้านอนุมูลอิสระ เราก็ต้องเลือกที่มันละลายในน้ำมัน เพราะว่าของเรามันเป็นของที่มาในรูปน้ำมันใช่ไหมคะ แอสตาแซนทินอยู่ในคริลแล้วละลายได้ดีในกรดไขมันและทำงานได้ดีอย่างที่บอกว่ามันเลยเกิดการ synergy กัน แอสตาแซนทินเราเข้าไปแล้วก็ทำงานได้เลย ถัดไปค่ะ น้ำมัน sea buckthorn เป็นสารสกัดที่เราได้จากประเทศเยอรมันทำไมต้องเยอรมัน เยอรมันเป็นประเทศที่ในศาสตร์ของ anti aging หรือศาสตร์ของการชะลอวัยดีที่สุดในโลก ประเทศเยอรมันมักจะมีเทคโนโลยีอะไรดีๆ เรื่องนี้ล้ำกว่าใครอยู่ละ เราเลยเลือกที่จะเอาสารสกัด sea buckthorn มาใช้กับผลิตภัณฑ์ของเราถามว่า sea buckthorn ดียังไง หนึ่งเลยเขาให้วิตามิน ซี อี เอ ที่สูง เราก็เลือกพืชตัวนี้แหละ เป็นพืชที่มีแหล่งของโอเมก้าเจ็ดที่ดีที่สุด เราเคยได้ยินไหมโอเมก้าเจ็ดว่าหาจากไหน ผักแถวบ้านเรามีหรือเปล่า ไม่อยากกินเลยอาหารเสริมหาได้ยากมาก แต่มันมีใน sea buckthorn แล้วเราใส่ลงมาใน KRILL Plus Inca Oil เนี่ยแหละ ก็จะช่วยในการบำรุงผิว ฟื้นฟูการอักเสบเสริมภูมิคุ้มกันมันเลยทำให้เราเวลาทานพวกนี้ผิวเราจะดีขึ้นหรือแม้กระทั่งอากาศแห้งมีเกสรอะไรต่างๆมาแล้วเราเป็นคนแพ้ง่ายก็จะแพ้ยากขึ้นนะคะถัดไปค่ะสารสกัดคามูคามูมันดียังไงทำไมต้องใช้มันเราไม่ทานแล้วค่ะส้มคามูคามูมันดีมากมันดีกว่าส้มอีกสมมติเราทานส้มหนึ่งลูกเราได้แค่นี้แต่ว่าเราทานคามูคามูในปริมาณเท่าส้มมันเท่ากับทานส้ม ห้าพัน ลูกอ่ะมันเลยเป็นที่มาว่าทำไมไอ้ลูกเล็กๆลูกเดียวมันได้เยอะขนาดนั้นนะสาร anti aging เราศึกษามาค่ะว่าต่อให้เป็นของที่เราสลัดลงไปแค่มิลลิกรัมน้อยกว่ากรัมเยอะแต่มีผลต่อร่างกายทุกเซลล์สามสิบล้านล้านเซลล์ได้ผลหมดเราไม่จำเป็นต้องทานเยอะแต่ถ้าเราใส่ในองค์รวมที่เขาทำงานร่วมกันได้ดีอะเราใส่นิดเดียวมันให้ผลสูงมากๆเลยถัดไปค่ะสารสกัดจากขมิ้นไม่มีไม่ได้เพราะอะไรขมิ้นเป็นภูมิปัญญาของไทยที่เราใช้มาแต่ไหนแต่ไรปู่ย่าตายายเราอายุได้ถึงร้อยถึงเก้าสิบโดยที่ไม่เป็นอะไรเลยเพราะฉะนั้นขมิ้นเราทิ้งไม่ได้เลยเพราะมันคือตัวที่ต้านอักเสบได้สูงที่สุดแม้กระทั่งเยอรมันก็ยังเอาขมิ้นในโซนเอเชียเราอะค่ะไปสกัดสกัดเสร็จแล้วเขาทำยังไงดิบเข้าเส้นทางหลอดเลือดเลยเพราะว่าเขาอยากได้การต้านอนุมูลอิสระจากสารธรรมชาติแบบนี้ไม่พออย่างที่บอกว่าเขาก็เข้าไปช่วยในเรื่องของระบบทางเดินอาหารด้วยจะไปลดในเรื่องของกรดไหลย้อนได้แล้วหลังจากนั้นนะคะทั้งขมิ้นทั้งงาม่อนจะไปช่วยให้ระบบกระเพาะอาหารลำไส้ดีแล้วดูดซึมกลับขึ้นมาใช้ได้จริงรวมกันทำงานได้สูงไม่พอก็ต้องไปคอยดูแลในเรื่องของระบบทางเดินอาหารด้วยอันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงใส่ขมิ้นนั่นเองนะคะส่วนสุดท้ายแอสตาแซนทินจากอีกแหล่งหนึ่งเพื่อให้เกิดความมั่นใจมากขึ้นนะคะว่าสารต้านอนุมูลอิสระและการชะลอวัยจาก KRILL Plus INCA Oil เนี่ยทำงานได้เต็มที่ก็จะเป็นสารสกัดบริสุทธิ์แอสตาแซนทินจากสาหร่ายทะเลสีแดงทำไมเราถึงต้องใช้สารสกัดจากสาหร่ายฮิมาโตคอคัสเพราะว่าเราต้องเลือกจากแหล่งที่มันสกัดมาอีกผสมกันทำงาน synergy เพราะว่าแอสตาแซนทินที่ได้จากกุ้งคริลเนี่ยจะเป็นแอสตาแซนทินที่ละลายได้ดีในน้ำมันแต่แอสตาแซนทินที่ได้มาจากสารสกัดสาหร่ายทะเลสีแดงก็จะละลายได้ดีในน้ำเพราะฉะนั้นทั้งสองอย่างต้องทำงานร่วมกันค่ะมันถึงจะได้คุณค่าการต้านอนุมูลอิสระที่สูงที่สุด ชะลอวัยจากภายในสู่ภายนอกคืออะไรก็คือว่าเราทานเข้าไปแค่หนึ่งเม็ดเข้าไปดูแลในระดับเซลล์ก่อนไปต้านอนุมูลอิสระไปช่วยนะคะให้เขามีเซลล์ที่แข็งแรงขึ้นแล้วก็ย้อนกลับมาเห็นว่าผิวพรรณดีขึ้นแข็งแรงมากขึ้นผมสวยขึ้นนั่นเองก็จะเป็น KRILL Plus INCA Oil ครบทั้งโอเมก้าและสารต้านอนุมูลอิสระค่ะสุขภาพดีแบบองค์รวมในแคปซูลเดียวนะคะ เด็กทานได้ไหม สตรีมีครรภ์ทานได้หรือเปล่า เราจะบอกว่าเราไม่แนะนำแต่มันไม่ได้เป็นผลเสีย ถั่วปกติเขาแพ้โปรตีนถั่ว แต่เนี่ยค่ะ คือน้ำมันถั่ว สารสกัดถั่ว มันเป็นการแพ้สารบางอย่าง เพราะฉะนั้นการทานไม่ว่าจะเป็น Product ที่เป็นจากถั่วดาวอินคา จากงาม่อนแม้กระทั่งมีคนแพ้โปรตีนปลาหรือคริลแพ้กุ้ง เอาทานได้ไหมล่ะ ทานได้ค่ะ เพราะว่าเขาได้ทำการสกัดมาให้เป็นสารบริสุทธิ์ปกติคนแพ้กุ้งเขาจะแพ้ไคโตซานของกุ้ง เราก็ไม่ได้เอาไคโตซานมา เราเอาน้ำมันสารสกัดของเขามาทำซึ่งก็จะเป็นโอเมก้าโดยตรง จริงๆ โรงงานเรามีฮาลาล ปกติพี่ๆ อิสลามเนี่ยเขาก็จะพิจารณาจากตัวเนี้ยให้เขาไปดูในใบของโรงงาน ในโรงงานเรารองรับอยู่แล้วที่ Wellness Asia เนี่ยรองรับเครื่องหมายฮาลาลอยู่แล้ว แม้กระทั่งพี่ที่ทำงานในนั้นก็มีพี่พี่อิสลามเช่นกันค่ะ วันละ สอง เม็ดค่ะ ก็ทานพร้อมกับอาหารได้เลยเหมือนกันนะคะ จะท้องว่างก็ไม่ได้เป็นอะไร เพราะว่าตัวนี้ไม่ได้กระตุ้นในเรื่องของการหลั่งกรดเอาแล้วแต่สะดวกเช้าและเย็น เช้าเม็ดเย็นเม็ดก็ได้ เช่น ตื่นขึ้นมาปุ๊บ เราทานน้ำเข้าไปเลยเต็มๆหนึ่งแก้วก่อน ห้ามลุกจากเตียง เพราะอะไร จริง ๆ แล้วอะค่ะ พอเราอายุมากขึ้นเรื่อยๆ อันนี้เป็นทริคเล็ก ๆ นะคะ พอลืมตาปุ๊บนะคะ อย่าเพิ่งจับโทรศัพท์ บิดก่อน บิดขี้เกียจวนไป แล้วก็ก้มหน้าลงกับเตียงแล้วก็ยืดตัวยืดไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งลุกค่ะ หลังจากนั้นเอามือไปควักน้ำสักแก้วหนึ่งดื่มน้ำเริ่มลุกขึ้นมาหย่อนขา พอให้น้ำเข้าไปเรียบร้อยใช่ไหมคะ หยิบ KRILL Plus มาทานเลย หนึ่ง เม็ดดื่มน้ำตามเข้าไปอีก หนึ่ง แก้วเป็น สอง แก้วแล้วใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเราค่อยลุกจากเตียง เลือดเราจะไม่หนืดเส้นเลือดเราจะไม่แตก ไม่มีข้อห้ามค่ะ แต่ว่าต้องอย่าหยุดการรักษาของแพทย์ปัจจุบัน อย่ารบกวนเวลาทานยา เหมือนกับว่าไทรอยด์หรืออะไรเงี้ย เราทานยาเวลาไหนให้เราเลี่ยงไปทานเวลาอื่น เพราะว่าการที่เราทานโดยที่เราไม่ทราบว่าสารของเรามันจะเข้าไปทำปฏิกิริยากับยาของหมอหรือเปล่า เพราะฉะนั้นให้เลี่ยงเวลากัน สมมติเขาให้เราทานหลังอาหาร เช้ากลางวันเย็นเป็นยาไทรอยด์อย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลี่ยงไปทานพวกเสริมอาหารในช่วงตอนตื่นนอนหรือก่อนนอนไปนะคะ อย่าให้ยาอยู่ในท้องพร้อมกัน มันจะไม่ฆ่าฤทธิ์ของยาพวกนั้นค่ะ เขาไม่ได้เข้าไปรบกวนระบบฮอร์โมนค่ะ เขาทำให้เราสมบูรณ์แข็งแรงขึ้น จริงๆแล้วอะค่ะ การที่เราใช้ศาสตร์ anti aging อะมันจะช่วยกระตุ้นให้ระบบ คือเวลาเราเป็นประจำเดือนเป็นรอบเดือนนะคะ มันจะเกิดจากระบบรังไข่ของเราทั้งซ้ายและขวา ถ้าเราอยู่ในช่วงที่เราใกล้จะหมดหรือช่วงหมดประจำเดือนแรกๆอะค่ะ ถ้าเราเป็นวัยทองวัยรังไข่ของเราทำงานได้แย่ มีปัจจัยเสื่อมเยอะ ทีนี้ถ้าหากมีตัวไหนเข้าไปกระตุ้นให้สุขภาพแข็งแรงขึ้น ถ้ารังไข่เรายังไม่หมดไข่ เขาจะฟื้นฟูขึ้นมา สุขภาพแข็งแรงขึ้น แล้วเขาจะเริ่มทำให้ไข่ของตัวเองอะตกได้อีกครั้ง และไม่พอหลังจากไข่ตกแล้ว ฮอร์โมนที่เหลืออยู่ในรังไข่จะช่วยกันผลิตพวกเอสโตรเจน โปรเจสเตอโรนต่างๆ แล้วทำให้ร่างกายกลับมาเป็นสาวได้อีกครั้งหนึ่ง ต้องบอกว่าคนที่ขี้เกียจทาน เขามักจะไปหาหมอ แล้วเขาก็ไปนอน drip วิตามิน anti aging กระปุกละ สองสามพันต่อหนึ่งครั้ง อาทิตย์หนึ่งไปอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง เพื่อแค่ว่าให้ตัวเองกลับมาเป็นสาวอีกครั้งนะคะ เขาไม่ได้เข้าไปรบกวนระบบฮอร์โมนค่ะ เขาทำให้เราสมบูรณ์แข็งแรงขึ้น จนรังไข่เรากลับมาผลิตได้อีก จนวันสุดท้ายที่มันไม่มีไข่เหลือแล้วในรังไข่นั่นแหละถึงจะเป็นวัยทองที่แท้จริง การทาน anti aging เหล่านี้มันจะช่วยให้ร่างกายเราค่อยๆปรับสมดุลจากการที่มีฮอร์โมนเยอะมาก่อนสมัยสาวๆ มันจะค่อยๆผลิตได้น้อยลงตามธรรมชาติแล้วหมดไปแบบธรรมชาติ เพราะนั้นหากเรามีปัจจัยอักเสบมันจะตัดชึบเลยค่ะ มันจะทำให้รังไข่เราหยุดทำงานเลยทันที แล้วมันจะทำให้เราหงุดหงิดมากๆ แต่ถ้าหากว่าเราใช้ศาสตร์ anti aging มันค่อยๆหมดไปชะลอแบบนี้ค่ะ แล้วมันจะทำให้เราไม่หงุดหงิด เป็นสาวได้ยาวกว่าเดิมนั่นเองค่ะ พอเราทานตัวนี้ไปเรื่อยๆอะค่ะ พอเอสโตรเจนไม่มีใช่ไหมคะ เข่าเรามันก็จะไม่เสื่อม อันนี้ก็คือเป็นเหตุผล มันไม่ได้ใส่ฮอร์โมน แต่มันใส่ในเรื่องของการต้านการชะลอวัย อันที่จริงตาแห้งเริ่มจากการที่เราขาดโอเมก้าสาม เพราะฉะนั้นตัวที่เป็นน้ำมันห้าชนิดเป็นตัวที่รวมทำงานร่วมกันแล้วให้โอเมก้าสามที่มากขึ้น ความแห้งอ่ะมันเกิดจากน้ำมัน น้ำมันมันน้อย ทำไมมันมีน้ำมันในตาด้วยล่ะ มันจริงๆมันไม่ใช่น้ำมันในตา ในส่วนของร่างกายมันประกอบไปด้วยเซลล์ แล้วเปลือกของเซลล์คือไขมัน ถ้าหากว่าเรามีไขมันน้อยจากเปลือกเซลล์ที่มันเสื่อม เราเสริมได้ด้วยโอเมก้าสาม แต่ไม่พอค่ะ ในเรื่องของสายตาเนี่ยมันจะต้องช่วยพยุงเขาโดยการต้านอนุมูลอิสระ เพราะฉะนั้นเนี่ยแอสตาแซนทินและวิตามินซีก็จะช่วยตรงนั้นด้วย sea buckthorn ก็ยังมีวิตามิน A แต่ก็จะเป็นวิตามิน A ที่ไม่ได้ปริมาณสูง จนทำให้ผู้หญิงที่เขาเตรียมตั้งครรภ์เนี่ยต้องเลี่ยง เคยได้ยินไหมเวลาเราทานน้ำมันปลาแล้วจะไปผ่าตัดเขาไม่ให้ผ่า แต่ตัวนี้ไม่ใช่ ถ้าเราจะผ่าตัดในอีกเดือนสองเดือนแล้วเขาให้หยุดหยุดก่อนก็ได้ แต่ในโดยปกติแล้วกลไกการแข็งตัวของเลือดอะค่ะ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพวกนี้เลย กลไกการแข็งตัวของเลือดหรือการออกของเลือดในเซลล์ในร่างกายเนี่ยมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะไอตัวน้ำมันปลาของเราแล้วก็น้ำมันต่างๆ มันไม่ได้ไปช่วยทำให้เวลาผ่าตัดแล้วเลือดจะไม่หยุดไหลอะไรขนาดนั้น แต่มันทำให้เลือดไหลดี เขาอาจจะ control เลือดเรายากเวลาเราผ่าฟาบเข้าไปปุ๊บหลอดเลือดแตกปั๊บใช่ไหมคะ เลือดพุ่งปู๊ดเลยเป็นตรงนั้นมากกว่า แต่ไม่ใช่ที่ว่าถ้ากินน้ำมันปลาแล้วเลือดไม่หยุดไหลไม่เกี่ยวนะคะ กระดูกสันหลังเสื่อมเกิดได้หลายปัจจัยค่ะ กล้ามเนื้อมันดึงรั้งหรือปัจจัยที่กระดูกเขาเสื่อมอะไรเงี้ยอาจจะต้องไปทานอย่างอื่นที่มันตรงในการรักษาก่อน ส่วนตัวเนี้ยเขาแค่ช่วยให้ร่างกายฟื้นฟูแล้วก็กลับมาย้อนวัย แต่มันไม่ใช่ยา เราต้องบอกแบบนี้นะคะทำให้การรักษาในทุกทางดีขึ้นนั่นเอง ช่วยสนับสนุนการรักษาแต่ไม่ใช่ยาที่ใช้รักษาโรค ต่อมลูกหมากเนี่ยมันเกิดจากปัจจัยเยอะมากค่ะ ด้วยความเสื่อมของฮอร์โมน การทานอาหารหรืออะไรแล้วมันไปทำให้ตรงนั้นมีปัญหา แต่ว่าการที่มีปัญหาเรื่องต่อมลูกหมากเนี่ยตรงนี้จะช่วยเช่นเดียวกันกับของคุณผู้หญิงที่เขาเป็นวัยทองแล้วหมดประจำเดือนนะคะ ก็คือจะช่วยให้เซลล์มันหนุ่มมันมันมันหนุ่มขึ้น มันอาจจะไปแก้ตรงนั้นได้ แต่ก็ต้องปรึกษาแพทย์อย่างที่บอกอะค่ะ ในทุกๆของโรคประจำตัวในทุกๆปัญหาของสุขภาพเราให้เราเริ่มต้นจากการทานอาหารที่ดีแล้วครบแล้วก็เอื้อจากการแก้ปัญหาตรงนั้นก่อน เสร็จแล้วเราเสริมด้วยเสริมอาหาร แล้วถ้าร่างกายมันยังไม่ดีขึ้นเราไปหาแพทย์ก็ได้ แต่ถ้าเป็นในลักษณะที่คุกคามชีวิตควรไปหาแพทย์ตั้งแต่ทีแรกเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าให้ทานอาหารเสริมตั้งแต่ทีแรกก่อนแล้วดูว่ามันหายหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่อะไรก็ตามที่คุกคามชีวิตนะคะ ให้พิจารณาหาแพทย์ก่อนพบแพทย์ก่อน แล้วก็ค่อยทานตัวเนี้ยเสริมกัน แต่ให้เลี่ยงเวลา นะคะ กับการทานยาปกติ ลองตรวจเลือดเนาะแล้วดูว่าร่างกายเราดีขึ้นหรือเปล่าจากการทานอาหารเสริมเหล่านี้เราตรวจได้นะคะท้าทายระบบนิดนึงไปตรวจค่ะดู แอล ดี แอล เอช ดี แอล นะคะดูเรื่องเกี่ยวกับไขมันในเลือดเสร็จแล้วดูฮอร์โมนดูเลือดด้วยนะคะว่ามีเลือดเยอะเปล่าเลือดแดงอะค่ะเพราะนั้นเนี่ยการทานพวกนี้เราสามารถที่จะท้าทายระบบได้นะคะตรวจร่างกายเสร็จแล้วทานประมาณสามเดือนตรวจอีกรอบค่ะโปรไฟล์ของไขมันต้องดีขึ้นยกเว้นทานบุฟเฟ่ทุกวันท้าทายอย่างนี้ไม่เอานะคะเปลืองเปล่าๆค่ะเราดูแลสุขภาพปกติเราไม่ทานไขมันเยอะเกินแล้วเราทานตัวนี้ตรวจเลือดไม่พอให้ตรวจเม็ดเลือดแดงว่าปริมาณเม็ดเลือดแดงสูงขึ้นหรือเปล่าถ้าเป็นคุณผู้หญิงคุณผู้ชายตรวจฮอร์โมนเพิ่มก็ได้ฮอร์โมนเพศทั้งหญิงและชายจะต้องกลับมาอยู่ในสภาวะที่ดีขึ้นใน หนึ่งถึงสอง ระดับค่ะสมมุติว่าผู้ชายที่มีปัญหาในเรื่องฮอร์โมนเขาจะต่ำเนาะตื่นขึ้นมาอาจจะเป็นฮอร์โมนอยู่ที่ สอง สาม นกเขาไม่ขันแต่พอทานแล้วสุขภาพดีมันจะต้องขึ้นมาเป็นสี่เริ่มขันเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ประมาณนั้น ผู้ป่วยโรคไตเนี่ยเขาจะมีปัญหาในเรื่องของการขับของเสียทีนี้เนี่ยเราไม่ได้ทานเป็นกัมเหมือนการทานยาอื่นๆเพราะฉะนั้นเขาไม่จำเป็นที่จะต้องขับออกมันจะไม่มีโลหะหนักหรือสารที่หลงเหลือแล้วทำให้ไตทำงานหนักตัวนี้จะไปช่วยบำรุงด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นโรคไตทานได้ ทานได้ค่ะถ้าผู้ป่วยมะเร็งที่เขาเลือกที่จะใช้วิถีธรรมชาติในการดูแลตัวนี้จะช่วยได้ดีมากๆแต่ถ้าผู้ป่วยมะเร็งที่ต้องการที่จะเลือกคีโมในการฆ่าเซลล์ตัวนี้อาจจะไปฆ่าฤทธิ์คีโมนะเพราะอะไรคีโมคือสารอนุมูลอิสระสารที่เข้ามาฆ่าเซลล์ในร่างกายทำให้เซลล์โทรมเซลล์เสื่อมเอ้าแล้วทำยังไงดีก็รอให้ session ของการทำคีโมเสร็จก็ดูแลบำรุงให้ตัวเองแข็งแรงขึ้นจากตัวนี้แต่ไม่ทำร่วมกันนะคะเพราะว่ามันจะไปฆ่าฤทธิ์คีโมตัวนี้มันช่วยให้เซลล์อะรอดชีวิตหนุ่มสาวถามว่ามะเร็งเขาจะเอาตัวนี้ไปกินไม่เป็นเหรอคะเขากินเป็นกินเก่งกว่าเซลล์ปกติด้วยซ้ำให้คุณหมอตรวจร่างกายหลังทำคีโมแล้ว confirm ค่ะว่าก้อนเนื้อเล็กลงแล้วเราค่อยทานทานเพื่อบำรุงให้ร่างกายตัวเองพร้อมในการทำคีโม session ถัดไปแต่ถ้าใครที่จะเลือกวิถีธรรมชาติในการควบคุมมะเร็งทานได้เลยดูมันวิชาการเกินไปไหมคะ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆมากๆเลยนะคะ บ้านหลังนี้ดูอบอุ่นมากเลยค่ะ